รีวิวพระวจนะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การรีวิวพระวจนะ ในวันนี้จะรีวิวพระวจนะในพระธรรมสดุดี ผู้เขียนดาวิดและคนอื่นๆ สาระสำคัญคำอธิษฐานและคำสรรเสริญ ช่วงเวลาที่เขียนส่วนใหญ่เขียนขึ้นระหว่างศตวรรษที่ สิบถึงห้า ก่อนคริสตศักราช บทสำรวจ พระธรรมสดุดีเป็นพระธรรมที่รวบรวมสดุดี หนึ่งร้อยห้าสิบ บท มาไว้ด้วยกัน ครอบคลุมหัวข้ออย่างกว้างขวาง รวมถึงการเปิดเผยเกี่ยวกับพระเจ้า การทรงสร้าง มนุษยชาติ ความรอด บาป และความชั่วร้าย ความยุติธรรม และความชอบธรรม การนมัสการ และการสรรเสริญ การอธิษฐาน และการพิพากษา พระธรรมสดุดีทำให้เราเห็นภาพพระเจ้าในลักษณะที่หลากหลาย เช่น ป้อมปราการ ศิลา โล่ ผู้เลี้ยง ทหาร ผู้สร้าง ผู้ครอบครอง ผู้พิพากษา ผู้ไถ่ ผู้ค้ำจุน ผู้รักษา และผู้แก้แค้น พระเจ้าทรงสำแดงความรักพระพิโรธ ความเมตตาสงสาร และพระเจ้าทรงอยู่ทุกหนแห่ง ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง และทรงฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ พระธรรมสดุดีบรรยายลักษณะประชากรของพระเจ้าไว้อย่างหลากหลายด้วย เช่น เป็นดังแก้วตาดวงใจ ผู้เที่ยงธรรมและผู้ชอบธรรมที่พระองค์ยกขึ้นจากโคลนตม ทรงให้เท้าของเขายืนบนศิลา และทรงใส่บทเพลงใหม่ในปากของพวกเขา ทรงอภัยบาปทั้งสิ้นของพวกเขา ทรงนำย่างเท้า ทรงตอบสนองความปรารถนาฝ่ายวิญญาณของพวกเขา ทรงรักษาโรคของพวกเขาจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวล และทรงจัดเตรียมที่อยู่นิรันดร์ให้พวกเขา พระธรรมสดุดีมีลักษณะพิเศษ เก้า ประการ ประการที่หนึ่ง เป็นพระธรรมที่ยาวที่สุดในพระคัมภีร์ และมีบทยาวที่สุดในพระคัมภีร์ สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า บทที่หนึ่งถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีบทที่สั้นที่สุดในพระคัมภีร์ สดุดี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งถึงสอง ประการที่สอง ในฐานะเป็นหนังสือเพลง และหนังสือที่ใช้ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าของชาวฮีบรู ความลึกซึ้งและความกว้างขวางในฝ่ายวิญญาณของพระธรรมสดุดี ส่งผลให้เป็นพระธรรมที่ผู้เชื่อส่วนใหญ่อ่านมากที่สุด และเป็นพระธรรมที่ถือว่าล้ำค่ามากที่สุดของพันธสัญญาเดิม ประการที่สาม ฮาเลลูยา แปลว่าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นคำศัพท์ภาษาฮีบรู ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในท่ามกลางผู้เชื่อปรากฏ ยี่สิบแปด ครั้งในพระคัมภีร์ โดยพบ ยี่สิบสี่ ครั้งในพระธรรมสดุดี ประการที่สี่ ไม่มีพระธรรมเล่มใดในพระคัมภีร์ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของมนุษย์ที่สัมพันธ์กับพระเจ้าและชีวิตของมนุษย์ได้อย่างครบถ้วนเท่าสดุดี เพลงแห่งการสรรเสริญและการอุทิศตนของพระธรรมเล่มนี้ไหลลงจากยอดเขาสูงสุด และคร่ำครวญร้องหาพระเจ้าขึ้นมาจากหุบเขาลึกที่สุด ประการที่ห้า ประมาณครึ่งหนึ่งของพระธรรมสดุดีเกี่ยวข้องกับคำอธิษฐานโดยความเชื่อในยามทุกข์ยากลำบาก ประการที่หก เป็นพระธรรมในพันธสัญญาเดิมที่ถูกอ้างอิงบ่อยที่สุดในพันธสัญญาใหม่ ประการที่เจ็ด มีบทที่ชื่นชอบของพระธรรมอยู่มากมายได้แก่ สดุดีบทที่หนึ่ง สดุดีบทที่ยี่สิบสาม บทที่ยี่สิบสี่ บทที่สามสิบสี่ บทที่สามสิบเจ็ด บทที่แปดสิบสี่ บทที่เก้าสิบเอ็ด บทที่หนึ่งร้อยสาม บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ประการที่แปด สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า เป็นบทที่มีลักษณะพิเศษในพระคัมภีร์ในด้านต่อไปนี้ หนึ่ง ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ข้อ สอง ความรักที่มีต่อพระวจนะพระเจ้าอย่างเหลือล้น สาม โครงสร้างวรรณกรรมที่พิเศษเพื่อประโยชน์ในการท่องจำ ประการที่เก้า ลักษณะทางวรรณกรรม ที่สำคัญที่สุดคือการเขียนบทกลอนแบบคู่ขนาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับจังหวะด้านความคิดมากกว่าจังหวะด้านการสัมผัส ลักษณะนี้ทำให้การแปลจากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่งไม่ยากนัก เอเมนค่ะ พี่น้องคะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากพระธรรมสดุดี พระธรรมสดุดีเป็นหนังสือเพลงที่สรรเสริญพระเจ้า และเป็นหนังสือแห่งคำอธิษฐาน ซึ่งประพันธ์โดยบุคคลต่างๆ ในช่วงเวลาที่ยาวนาน อิสราเอลได้เก็บรวบรวม และได้ใช้พระธรรมสดุดีในการนมัสการพระเจ้า ค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสศึกษาในพระธรรมสดุดีเพิ่มเติมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ